สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ168 พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าคุณแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด Subscribe และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับ สูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ สำหรับท่านใดที่ถูกนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจ กับท่านด้วยนะครับ และสำหรับท่านใดที่ไม่ถูกนะครับ เยอะเลยนะครับ ที่ไม่ถูกนะครับ ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับในไลน์นะครับ ผมเองก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองครับ ท่านก็เลยผิดพลาดไปกับผมด้วยนะครับ แต่ 04 ครับ ตรงๆครับ ผมให้ทาง YouTube นะครับ ผมทำเสร็จผมก็ลง YouTube นะครับ ถ้าผมไม่เชื่อมั่นใคร ผมก็จะส่งชุดนั้นให้นะครับ ผมเองก็ดันไปผิดพลาดเองครับ ที่ไปเชื่อมั่นคนอื่นนะครับ ครับ เดี๋ยวจะมาประมวลผลให้ท่านดูนะครับว่าผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ และเข้าอะไรบ้างนะครับ ขอแจ้งข่าวสารสัก 2-3 เรื่องก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกนะครับท่านที่อยู่อเมริกานะครับ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมไม่ได้จดชื่อท่านนะครับ ผม ไป หาท่านไม่เจอนะครับ ท่านสนใจก็ติดต่อผมมาใหม่ได้นะครับ และสำหรับท่านใดที่ฝากเงินมาทำบุญนะครับ ที่ทอดกฐินเมื่อวันที่31เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็ได้ไปทำให้ท่านแล้วนะครับ ขออนุโมทนาบุญกุศลกับท่านด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวัดหลังหมันนะครับที่ผมไปนะครับ ทีนี้ ผมเองก็เข้าไปในโบสถ์นะครับ ก็ ไปไหว้สักการะ มีทางขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นทางลาดขึ้นไปนะครับ ก็ ไปไหว้สักการะและปิดทองนะครับ แล้วก็ไปทำบุญลงศพนะครับ แล้วก็ ไปซื้อที่ดินนะครับเอาเงินของท่านที่ให้มาก็อธิษฐานร่วมบุญกุศลนะครับอนุโมทนาบุญกันด้วยนะครับ แล้วก็ เอา ไปซื้อ พระไตรนะครับ เป็นกฐินนะครับ ผ้ากฐินนะครับ ก็ ไปทอดกฐินนะครับ แล้วก็เอาไอติมนะครับ ไปเลี้ยงเด็กๆนะครับ ผมเองก็ ไอติมกับกระเพาะปลานะครับ ผมเองอันนี้ก็เป็นคนเยอะนะครับ ผมเข้าไปไม่ได้ครับ ผมเองก็เลยให้เขาถ่ายอยู่ข้างนอกนะครับ เพราะช่องแจกทานนะครับ มันน้อยมากครับ มันแคบมากครับ ผมเองก็ถ่าย นี่เป็นไอติมครับที่ไปเอาไอติมมาแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระเพาะปลาครับ แล้วก็น้ำส้มกลิ่นหิมะนะครับ ผมเองก็แจก3อย่างนะครับ ก็ไปเหมาไอติมมานะครับ แล้วก็ มีโต๊ะจีนแถวบ้านนะครับ ก็เลยให้ ซื้อเขามาเป็นกระเพาะปลานะครับ ซื้อมาแจก ให้กับทุกท่านนะครับ ก็ร่วมบุญร่วมกุศล ด้วยกันนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ ที่ส่งทรัพย์ของท่านมานะครับ แล้วผมเองก็ ทำกฐินครับ ในงานก็มีนะครับ มีนางรำนะครับ ผมก็ไป นี่เป็นลาบ ที่วัดนะครับ แล้วก็มีเชิดสิงโตนะครับ สิงโตและมังกรนะครับ ก็มี ถวายพระป่ากฐินมาให้นะครับ ผมเองก็เก็บภาพ อาจจะเร็วนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปประมวลผลหวยนะครับ ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยงปลาปล่อยปลาปล่อยนกนะครับ นี่ผมเองก็ไปปล่อยเต่าด้วยนะครับ ปล่อยปลาปล่อยเต่า นะครับ ให้กับ กุศลนี้ครับ ส่งผลให้กับทุกท่านเลยนะครับ ที่ ส่งเงินมอบบุญกุศลนี้ครับ ช่วยร่วมทำบุญกับผมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าวัดนะครับปล่อยเสร็จแล้วนี่ปล่อยเสร็จแล้วนะครับหน้ามืดนิดหนึ่งนะครับ ครับ และกลางคืนครับ กลางคืนผมเองก็ กลับมาพักที่บ้านนะครับ แล้วก็ตกเย็นครับ ไปทำบุญอีกครับ ไปทำบุญ ไป ลอยกระทงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ลอยกระทงนะครับ ก็ไปเลี้ยงปลาด้วยครับ ไปเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ ให้อาหารปลานะครับ ครับ แล้วก็ ถ่ายรูปแคปชั่นเท่ๆมาให้ท่านดูนะครับ ว่าไป สร้างบุญสร้างกุศล นะครับ แล้วก็ไปไหว้พระนะครับ ก็ขึ้นไปถวายสังฆทานนะครับ วันนี้เป็นวัดลังสลานะครับ เมื่อกี้เป็นวัดลังมันนะครับ กลางวันไปวัดลังมันนะครับ กลางคืนไปวัดหนองศาลาครับ ก็มีลอยกระทงนะครับ แล้วก็มี ถวายพระป่ากฐิน เป็นถวายสังฆทานนะครับ แล้วก็ติดโคมลอยเสริมบารมีนิดนึงครับ แล้วก็ ทำบุญนะครับ เงินของท่านนะครับ ที่ฝากผมมานะครับ ผมเองก็เอาไปทำบุญนะครับ ก่อนใกล้จะกลับนะครับ ก็ นี่ครับ ก็กลับ ฝนตกๆเลยนะครับ ก็ไปร่วมบุญนะครับ ใครไม่ลอยเราลอยครับ นี่ครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ และขออัปเดตบ้านนิดนึงครับ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้นะครับ บ้านผมเองก็ต่อเติมตรงชายคานิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นห้องนอนที่ขยายครับ เดี๋ยวว่างๆจะอัปเดตข้างในให้ดูนะครับ ครับ นี่ก็มาเข้าเรื่องนะครับ ก็ไปร่วมบุญร่วมกุศลปล่อยนกปล่อยปลา แล้วก็ไปทอดกฐินเลี้ยงเด็กนะครับ ทั้งให้อาหารปลาด้วยนะครับ แล้วก็ทำบุญ ทำทาน ถวายป่ากฐิน นะครับ แล้วก็สังฆทานครับครบวงจรนะครับ ให้กับทุกท่านที่ ส่งเงินมาร่วมบุญกับผมนะครับ เงินของท่านทำบุญได้แล้วนะครับ แล้วก็ ทำบุญให้กับตัวเลขครับ ที่ท่าน เป็นสมาชิกผมครับ เงินส่วนนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มาก็ไปซื้อกระเพาะปลาไอติมน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ ที่ท่านให้มาเป็นงวดละ100 บาทนะครับ ผมก็ไปร่วมบุญร่วมกุศลครับ ไปสร้างบุญสร้างกุศลกับท่านนะครับ โดยทำบุญให้กับตัวเลขด้วยนะครับ แล้วก็ไปทอดกฐินเข้าป่านะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่โอนเงินมาแล้วนะครับ ที่สมัครสมาชิกผมนะครับ แล้วผมไม่ได้จดชื่อนะครับ หรือว่ายังไม่ส่งภายใน ย้ำนะครับ ภายใน ก่อนหวยออก 5 วันนะครับ สมมติว่าหวยจะออก 5 วันแล้วนะครับ หรืออีก 4 วัน 3 วันเนี่ยผมยังไม่ได้ส่งเลขให้ท่าน ท่านส่งสลิปมาเป็นหลักฐานให้ผมดูนะครับ ว่าเอ้ย คุณพิเชษยังไม่ได้ส่งเลขให้ผมนะ ทักท้วงมาได้นะครับ แล้วทีนี้ครับ มาดูครับ ขอสรุปนะครับว่าประมวลผลนะครับ ว่าอะไรเข้าบ้างครับ หลักร้อยผมครับ หลักร้อยผมเองก็เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ไปเข้า4นะครับ4หลักร้อยเข้านะครับ จริงๆแล้ว4จะอยู่ตรงนี้ครับ ผมเองนะครับ ผมเองไป เอาสูตรแม่มาตัดครับ มันก็เลย4ไปอยู่เลขท้ายครับ แต่4มาหลักร้อยครับ ก็ยังเดินอยู่นะครับ 6 งวดแล้วนะครับ 7 งวดนี้งวดที่ 7 นะครับ แล้วก็หลัก10ครับ เข้าเต็มๆครับ0ครับ เลขเด่นเลยนะครับ เข้า0นะครับ หลักหน่วยหลุดนะครับ หลักหน่วยหลุดครับ ครับ แต่สูตรแม่ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปประมวลผลให้ท่านดูนะครับ เดี๋ยวท่านจะสับสน ทีนี้ไปดูนะครับ หัวข้อคลิปครับ ผมจะ บอกว่าเย่ถูกอีกแล้ว 04 นะครับ ตรงๆครับ แล้วก็เลขวิ่งบนล่างนะครับ มาดูครับว่าผมถูกยังไง แล้ว ทำไม หลังไม่ออก ทำไมเลขถึงถูกครับ แต่ทำไมที่ส่งไปไม่มีครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนนะครับสำหรับท่านใดอย่าเพิ่งค้านนะครับ อย่าเพิ่งกดไลค์ dislike ผมนะครับ นี่ครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ ดูคลิปผมนะครับ เข้ายังไงเข้าไม่เป็นนะครับ ให้ลูกหลานของท่านนะครับ พิมพ์ใน Google เลยนะครับคำว่า 168 พารวยนะครับ แบบนี้ครับ 168 พารวย ท่านจะเจอผม2ช่องทางนะครับท่านคลิกมาได้เลยครับ168 พารวยนี่ครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามครับ 19,700 คนนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆนะครับ หลักฐานที่ดีที่สุดนะครับ อย่าลืมครับกดติดตามและกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มาดูครับคลิปที่ดีที่สุดคือ คลิปงวดที่แล้วครับนี่ครับท่านนะครับท่านสามารถ ไปย้อนดูคลิปผมได้นะครับท่านสามารถย้อนไปดูคลิปผมได้ คลิปที่เขียนว่าสรุป ทุกสูตรนะครับวันที่1เดือน11นะครับลงวันที่23ตุลาคม2520นะครับ มาดูครับว่า นี่ครับไปสอบถามเขาได้ครับว่าจริงไม่จริงนะครับเลขเข้าจริงไม่จริงนะครับ คนที่กดชอบชื่นชอบผมก็296คนนะครับ มาดูครับว่าเลขอะไรเข้าบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมเองก็จะ อ่านคำเตือนนะครับแล้วก็คุยนิดนึงนะครับหัวข้อคลิปนะครับแล้วก็มาลงเลขวิ่งให้ท่านเลยนะครับ โปรโมทนิดหนึ่งน่าจะโปรโมท เรื่อง สมัครสมาชิกนะครับนี่ครับเลขวิ่งผมนะครับ เลขวิ่ง ถ้าใครฟังคลิปผมนะครับผมไปฟัน7นะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผมไปฟัน7ครับ แต่4มันมาครับนี่ครับ ผมย้ำเสมอครับเลขวิ่งผมนะครับมีวิธีเล่นอยู่3วิธีครับ วิธีที่1ครับให้ท่านเลือกเลขวิ่งนะครับว่าจะวิ่งตัวไหนแล้วเล่นแบบนี้ครับสมมติว่าท่านชอบ7ครับถ้าท่านเชื่อมั่นผมก็7 1,000ครับ4 500ครับไม่เชื่อไปฟังคลิปผมได้นะครับผมพูดอย่างนี้จริงๆนะครับ แต่ถ้าถูกอันไหนก็ยังได้กำไรนิดหน่อยครับแต่ถ้าถูกตัวที่ฟันก็จะได้กำไรเยอะครับ และวิธี2ครับให้ท่านเอาเลขวิ่งผมไปจับกับท่านอาจารย์อื่นครับ ไม่ว่าท่านอาจารย์อื่นก็จะให้มา3ตัว2ตัวและ1ตัวแล้วแต่ครับเช่นผมให้7กับ4เนี่ย ถ้าท่านได้เลข0มาครับท่านจับเลยครับ0 4 4 0 0 7 7 0แค่นั้นเองครับ ท่านก็จะได้ถูกและน้อยชุดครับได้กำไรเยอะครับ และวิธีที่3ครับได้น้อยหน่อยแต่ได้บ่อยมากครับ นี่ครับผมบอกให้ท่านรูดเลยครับ70 71 72 73 74 75 76 77 8 79นะครับแล้วก็40 41 42 43นี่ครับเข้านะครับ ไปกลับนะครับ04นะครับเข้านะครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับนี่ครับ ผมบอกท่านเลยนะครับว่าเลขวิ่ง1,000,000%ผม ถ้าผมมั่นใจให้ดูปกไว้นะครับผมจะเขียนว่า1,000,000%ถ้าไม่มั่นใจนะครับผมจะไม่เขียน1,000,000%นะครับ ปกผมจะเขียนไว้ตลอดนะครับ นี่เลขวิ่งก็ขอแสดงความดีใจนะครับเลขวิ่งก็เข้าอยู่นะครับสำหรับ YouTube นะครับงวดหน้าผมจะไม่ลงให้ท่านนะครับ ถ้าท่านอยากได้นะครับงวดละ100นะครับได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูคลิป แจ้งข่าวสารนะครับ นี้เป็นคลิปประมวลผลให้ท่านดูเฉยครับ ทีนี้ มาดูครับ3ตัวโต๊ะชุดเต็มผมครับนี่ครับผมบอกว่า ถ้างวดหน้าครับ ผมจะให้แบบนี้ครับถ้าไปดูคลิปได้ครับย้อนดูคลิปครับเสียดายครับนี่ครับถ้าเป็น045นะครับ หรือว่าโต๊ะนะครับใกล้เคียงสุดแล้วนะครับใกล้เคียงงวดที่แล้วก็016ใกล้เคียงครับชุดฟันผมใกล้เคียงแล้วนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามผมว่าอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ045มาแน่นอนครับแต่เสียดายมากครับ5ไปอยู่หลักแสนครับ เสียดายมากๆครับ นี่ครับถ้าเป็น045หรือว่า มันออกอะไรนะ404ใช่ไหม404โอ้โห ผมไม่มีครับเบิ้ลหามต้องยอมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ งวดหน้าครับผมมั่นใจครับว่าชุดเต็มผมนะครับถ้าไม่เบิ้ลไม่หามครับ78ชุดครับทาง YouTube ครับท่านจะได้นะครับแต่ท่านใดที่สมัคร สมาชิกผมงวดละ100ครับท่านจะได้ชุดต้นแบบนี้ครับ สีดำ กันไว้ครับสีฟ้ารองครับสีแดงชุดฟันแบบนี้ครับ เกือบได้นะครับถ้าไม่เบิ้ลไม่หามเกือบได้นะครับ งวดที่แล้วก็016ครับเป็น015แต่ไปเข้าเลขรองแบบนี้ครับงวดที่แล้วนะครับ วันนี้โอ้พลาดนิดเดียวครับเสียดายครับ เป็นเบิ้ลหามครับวันอาทิตย์ครับผมเองก็ไม่รู้ครับว่าจะออกเลขอะไรครับ บางท่านสอบถามมาให้ฟันให้หน่อยครับผมไม่เก่งขนาดนั้นนะครับนี่ครับแต่ผมก็จับชุดได้แบบนี้นะครับสำหรับผู้โตผู้ตายครับเดี๋ยวมีแก้ไขอะไรยังไงเดี๋ยวบอกให้ท่านดูนะครับ ครับ แต่ทางไลน์ไม่เหมือนกันนะครับทางไลน์ไม่เหมือนกันนะครับ ผมต้องขออภัยผมไปเชื่อมั่นคนอื่นจริงครับผมเลยตัดออกครับนี่ครับ YouTube ครับ นาทีที่22ครับไล่ดูให้จบนะครับคลิปผมนะครับนาทีที่ 22.26 นาทีนะครับ2ตัวบนชุดเต็มมา1,000,000%ครับผมถ้าผมบอกมั่นใจครับผมจะเขียนว่ามา1,000,000%นี่ครับ04มาเต็มๆครับชุดเต็มท่านจะได้แบบนี้ครับ หรือว่าที่ผมฟันให้ครับนี่ครับ04สีฟ้านะครับ เข้าตรงๆนะครับเข้าตรงๆสีฟ้านะครับ04มีครับแต่ทางไลน์ครับผมไปเชื่อมั่นคนอื่นครับ ให้เหลือน้อยชุดผมก็เลยให้เลขนี้ชุดตรงนี้ครับไปให้เขาตัด04ผมออกครับ ต้องขออภัยครับงวดหน้าผมจะไม่เชื่อใครครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่เชื่อใครครับเชื่อตัวเองครับ เชื่อตัวเองครับแล้วทีนี้2ตัวล่างครับ2ตัวล่างท่านจะได้แบบนี้ครับ ท่านจะได้แบบนี้ถ้าสมัครสมาชิกผมนะครับ ชุดเต็มแล้วก็ชุดฟันครับชุดเต็มนะครับผม มั่นใจครับสูตรนี้ใช้ไม่ได้ครับผมเปลี่ยนชุดใหม่ครับเข้ามาตลอดครับผมทำไว้4แบบนะครับ ไอ้แบบที่4ผมครับ มันเข้าอยู่2แบบครับเข้าบ่อยครับเดี๋ยวเอาแบบนั้นมาลงให้ท่านนะครับ แบบนี้โละครับไม่เอานะครับยอมแพ้ครับ แต่หลักการใหม่ครับ อาจจะอยู่ประมาณ50ตัวครับชุดเต็มนะครับ50ชุดนะครับ ท่านเลือกเด่นเลขอะไรเล่นไปอย่างนั้นครับเดี๋ยวผมจะฟันให้ แต่ถ้าทางไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะฟันน้อยชุดให้ท่านนะครับ สองตัวล่างต้องขออภัยครับทำยากจริงครับทำยากมาก แต่ก็ใกล้เคียงครับ03นะครับไม่มี04นะครับ ทีนี้3ตัวตรงเลยครับ ชุดนี้ครับมันหลุดครับยอมรับครับงวดนี้หลุดจริงๆครับ เดินมาแล้ว74งวดครับไม่เคยหลุดครับเลขเคลียร์ครับมาเข้าเบิ้ลมาหามครับหลุดนะครับ ทุกทีเบิ้ลหามเอาอยู่นะครับวันนี้ผมก็เลยเพิ่มจากเด่น4ตัวเป็น5ตัวครับ เพิ่มไปเลยครับอัดเข้าไปอาจจะเยอะกว่านี้นิดหนึ่งนะครับอาจจะเยอะนิดหนึ่งแต่เลขเข้าแน่นอนครับพวกหน้า3ตัวตรงชุดเต็มนะครับมั่นใจครับมั่นใจถ้าสูตรไหนมั่นใจผมจะเขียน 1,000,000% นะครับ สูตรไหนไม่มั่นใจผมจะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับ ทางไลน์ครับให้ไม่เหมือนทางนี้นะครับเพราะว่า ผมไปเชื่อมั่นคนอื่นครับผมไปเชื่อมั่นคนอื่น เลยไปตัดเลขทิ้งครับ04นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็ในปกนี้ครับผมจะเขียนว่า เย่ถูกอีกแล้ว04เพราะผม ฟันในท่าน04จริงๆนะครับ นี่ก็มีครับเด้งที่1ก็ผมเองก็บอกว่า7กับ4มา 1,000,000% ให้ท่านรูดเอาเลยถ้า4 4รูดล่างรูดบนก็ถูก2เด้งครับแล้วก็วิ่งอีกครับก็อีกเด้งหนึ่งครับวิ่งล่างวิ่งบนก็เป็น4เด้งครับ นะครับ แล้วก็2ตัวก็มี04ด้วยนะครับ นี่ครับผมเองก็ แล้วไปเล่นมาต้องขออภัยครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวท่านไปดูนะครับว่าผม ลงคลิปไว้จริงหรือไม่ครับนี่ครับสีฟ้าสีแดงครับมี04นะครับ ตรงๆนะครับผมฟันให้แบบนี้ครับ มา 1,000,000% แบบนี้ครับ ทีนี้ไปดูเลขตายคู่ตายคู่ดับผมนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังเชื่อมั่นผมครับ2ตัวล่างครับผมจะยุติ ลงนะครับไม่เอานะครับ2ตัวล่างยากครับ เลขดับ2ตัวล่างผมจะไม่ลงนะครับแต่ชุดเคลียร์ครับชุดเคลียร์ผมมานะครับ ชุดเคลียร์ผมมานะครับ02468ครับบนครับ10หน่วยท่านไม่มี1ใน10หน่วย เอาใหม่ครับเคลียร์10หน่วยบนนะครับ10หน่วยของท่านนะครับไม่มี เลขของผมในนี้ติดอย่างน้อย1ตัวครับอย่าไปซื้อครับนี่ครับเข้านะครับเข้าทั้ง0ทั้ง4เลยนะครับ ล่างกับเหมือนกันครับเข้า40ครับเข้า0นะครับ งวดหน้าผมจะเอาชุดนี้ครับ ทำเป็นไล่ไปเลยครับ ชุดเคลียร์ผมนะครับล่างครับแต่เลขดับผมขอยุตินะครับเฉพาะ2ตัวล่างครับ2ตัวบน โอเคครับ2 ปีกว่าครับยังไม่เคยผิดนะครับดับพิฆาตนะครับดับพิฆาตผมคู่ตายคู่ดับผมผ่านนะครับ8ชุด ผมผ่านนะครับ ท่านสามารถเอาไปตัดให้เหลือน้อยชุดประหยัดเงินของท่าน ถึงท่านจะไม่ถูกครับ ถึงท่านจะไม่ถูกแต่เลขตายเลขดับผมประหยัดเงินของท่านได้ครับนี่ครับ ประหยัดเงินของท่านได้ยังไงนะครับเดี๋ยวงวดหน้านะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ท่านดูครับเอาชุดเก่ามาตัดให้ท่านดูครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ ครับนี่ครับสรุปแล้วชุดเกียร์ผมเข้านะครับ ชุดเคลียร์บนเคลียร์ล่างผมเข้าแล้วก็เลขดับล่างบนผมเข้าผ่านนะครับแล้วคู่ตายคู่ดับผมผ่านนะครับ แล้วก็ เลขตาย พิฆาตผมไม่มา 1,000,000% ผ่านนะครับ มีแต่2ตัวล่างครับ ผิด2งวดนะครับผมจะ ยุติการลงนะครับของ2ตัวล่างเท่านั้นนะครับ ครับ พี่จัดนะครับเดี๋ยวให้ ท่านค่อยๆดูคลิปนะครับ ท่านที่อยู่อเมริกานะครับอย่าลืมติดต่อผมด้วยนะครับผมเองก็ วันนั้นก็ดึกแล้วนะครับที่คุยกับท่านไม่รู้ว่า จำท่านไม่ได้ครับที่ตกลงกันไว้นะครับผมเองก็เตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้ สื่อสารท่านนะครับครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆนะครับความเชื่อมั่นนะครับไม่ได้มาง่ายๆครับต้องมาพิสูจน์กันนะครับ3ตัวตรงใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะแตกอีกแล้วนะครับ3ตัวโต๊ดชุดฟันผมก็2งวดติดๆนะครับถ้าไม่เบิ้ลไม่หามงวดนี้แตกครับ เสียดายครับ2ตัวก็โอเคนะครับ ตอนนี้ครับจะชุดเต็มจะเข้าทุกงวดนะครับทั้งเบิ้ลทั้งหามนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสมัครสมาชิกผมได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปอื่นนะครับหรือว่า นี่ครับ งวดละ100นะครับงวดละ100 บาท408 807 5617ครับไทยพาณิชย์นะครับ งวดละ100 บาทครับ ID ไลน์ผมครับ 0943901555 ครับ ท่าน สนใจนะครับสมัครสมาชิกผมครับอยากได้เลขน้อยชุดครับติดต่อผมได้นะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ร่วมบุญร่วมกุศลกับผมนะครับแล้วก็ จะได้มีบุญวาสนาต่อกันนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับสวัสดีครับ